สวัสดีครับพี่น้องนักสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้มาชมพระรอดนะครับ พระรอดองค์นี้ ไม่ทราบที่นะครับ น่าจะเป็นพระกุอยู่นะครับ ดูจาก ร่องรอย คราบกรุนะครับ ครับมามาชมด้วยกันครับ พิมพ์พระ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ พิมพ์ ดูแบบ ร่องรอยการกดนะครับร่องรอยการทำมือนะครับ ตรงนี้ไม่ทราบกุนะครับ แต่ดูแล้วเป็นพระกุอยู่นะครับ เนื้อเขาออกโซนขาวๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่โดนขาวออกเหลืองๆนิดนึงครับ มีร่องรอยครับกุตามซอกนะครับก็ ดำๆอันนี้ผมสันนิษฐานว่าเป็นผ้านะครับ เหมือนเขาห่อผ้าไว้ครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ดูแล้วเป็นพระแท้นะครับ แต่ว่า อาจจะ ไม่ถึงยุคหรือว่า เป็นพิมพ์ที่ ไม่ได้บันทึกไว้นะครับ เป็นไม่ได้เป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับ พระองค์นี้เป็นปางมารวิชัยนะครับ แต่ สันนิษฐานว่า อาจจะเอามือไปโดนอะไรอย่างนี้กลายเป็น ปางสมาธิไป ก็มีพวกเม็ดแร่อะไรพวกนี้ก็มีอยู่นะครับ มีเยอะ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ